นำตัวน้องมา
สวัสดีครับผมฉลามขาวศิษย์เปาครับ
อ่าฉลามขาวสิทธิ์ปาโอเราซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่ฉิดเมืองนนท์ครับ
จิตเมืองนนท์นะวันนี้ดูจิตเมืองนนท์มาครึ่งโหลได้ไหมเนี่ย ครึ่งน่าจะห้าคนนะนะ
ครับ
เรามาชกที่นี่กี่ไฟต์นะ
วันนี้ไฟต์ที่สอง
ไฟต์ที่สองเราเป็นมวยประเภทไหนอะ
ก็เดินบู๊เปิดเกม
เห็นไหมคู่ต่อสู้เคยไม่เคยชกกันมานะ
ครับ
เขาน่าจะรูปร่างเนื้อตัวไม่น่าจะได้เปรียบเสียเปรียบเราจะได้หนานะ
ครับ
เราสูงสูงเท่าไหร่
สูงประมาณ ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ห้า ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสอง
อ่าแล้วผลงานล่าสุดเป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยูเรีย
เหรอ ไม่มีปัญหา
ครับ
เหรอ แล้วก็ อีกอีกไฟเป็นไงบ้าง
อีกไฟต์หนึ่งแพ้ยอดอาวุธครับ
อืมแพ้มากี่ไฟต์ติดแล้ว
หนึ่งไฟต์ครับ
อืมอ่าโอเคลูกหลานจากจังหวัด
ฉะเชิงเทราครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
โอเคครับนี่จิตเมืองนนท์วันนี้ศึกลูกพี่นะโอเคขอให้โชคดีน้องชายครับผมนี่แนะนำตัว
สวัสดีครับผมเพชรทองอัจฉริยะครับ
เจอใครวันนี้
เจอกับฉลามขาวครับ
เคยชกกันไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
ร้อยหกครับ
ไปช้ามานี่ตอนนี้เกินอยู่เท่าไหร่
คืออยู่จุดจุดสองจุดสาม
จุดเออสบายสบายซ้อมมากี่วันตรงนี้กับ
ซ้อมมาอาทิตย์ได้ซ้อมมาเรื่อยครับ
ซ้อมมาเรื่อยๆเราเป็นมวยสไตล์
เข่าครับ
เข่าคู่ต่อสู้
ถ้าจะไม่รู้ครับ
ไม่ต้องดูคลิปวันนี้วัดกันเลยนะคิดว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบเราสูงกว่าหรือเตี้ยกว่า
ใช่ครับ สูงกว่าครับ
สูงกว่าเราสูงเท่าไหร่เอา
สูงร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเอ็ดครับ
ปีนี้อายุ
สิบสิบห้าครับ
ผลงานเป็นไงบ้างล่าสุด
ชนะลงมาลูกสวยมาครับแล้วก็แพ้ยอดดันไตแล้วก็แพ้ค่ายนครครับ
เออชนะโลมานะอ่า วะเขาวันนี้ไอ้เจ้าไอ้นุ่มเป็นไงบ้างคิดว่าเขามีอะไรที่เราเวลาชกไปมีกังวลอะไรบ้าง
มวยซ้ายครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมเราซ้อมมาน้ำนงน้ำหนักไม่มีปัญหาวันนี้นะ
ครับ
วันนี้ร้อยอะไรร้อยหกเหรอเคยชกจะร้อยหกเนี่ย
ใช่ครับ ไม่เคยครับ
ไม่เคยนะครั้งแรกปกติชกร้อยอะไร
ร้อยห้าครับ
ไม่ใหญ่ไปนะได้นะอ่ะฝากแฟนคลับคนจังหวัด
ชลบุรีครับ
อ่ะฝากเลย
ฝากชลบุรีช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับขอบคุณครับ
โอเค ครับผมนี่คุณสี่ครับโอเค